สวัสดีครับเพื่อนๆ พวกผมอีกครั้งนะครับ The Destiny วันนี้มาอยู่ในเกมใหม่นะครับ Summoners War Lost Centuria เอง เพิ่งเปิดใหม่ได้วันเดียวเลยนะ เมื่อวานเพิ่งเปิดวันแรก วันนี้เป็นวันที่ 2 นะครับ อ่ะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ reroll ID นะ แบบสำหรับใครที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นแล้วอยากได้ตัวดีๆ หรือว่าใครที่แบบรีตัวหา เอาไปขายอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาชี้ช่องว่า reroll ยังไงโดยไม่ต้องลบเกมนะครับ ก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ฝากคนละไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะ ใกล้ถึง 2,000 subscribe แล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำยังไงนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องหา ID ที่เป็น ID พื้นฐานของมันมาก่อนนะ อย่างผมขอเรียกว่า ID dummy ดีกว่า โดย ID เนี้ยจะเป็น ID ที่ผูกแล้วนะ ผูกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะ ผูกอะไรก็ได้นะ ผูก Google Gmail ก็ได้ ผูก Keep ID ก็ได้ หรือผูก Facebook ก็ได้นะ อย่างที่ผมเห็นตอนนี้ผมผูกเป็น Facebook นะ แล้วคือผม reroll มาแล้ว คือ ID เนี้ยมันโคตรกากเลย แล้วเราจะมา reroll กันใช่ไหม ก่อนอื่นเนี่ยพอเราผูก ID ปั๊บ เรากดที่ตั้งค่านะครับ กด log out ออกมา ก็จะไปอยู่ที่หน้าเริ่มเกมอย่างนี้ใช่ไหม เราเข้าด้วย Get ID เลยนะ ไปปึ๊บ เดี๋ยวจะมาพูดด้วยว่าทำยังไงถึงจะรีได้เร็วนะ ขั้นตอนการรีอ่ะ ขั้นตอนการรีก็ง่ายๆครับ เราก็ทำตามที่สอนไปก่อนนะก่อนอื่นมันจะให้กดตัวนี้เลยโอเค เราพยายามกดตัวที่ทำ damage นะครับ damage แรงๆนะ เราไม่ต้องสนใจนะว่าใครตัวไหนจะตายนี่ กด Hellhound ต่อปึ๊บไปกดให้หมดอะตัวนี้มันเบานะที่จริงไม่กดตัวนี้ก็ได้นะเพนกวินไม่ต้องไปกดนะครับกวินลม fairy น้ำก็ต้องไปกดนะพยายามกดตัวที่ทำ damage แรงๆ ดู Hellhound อะ Hellhound มันทำ damage แรงมากนะ ขนาดทำ damage ใส่ตัวธาตุน้ำอะโอเค ผ่านแล้วทำตามขั้นตอนไปครับอันเนี้ย ยังไงเราก็ต้องบังคับนะ บังคับให้ทำตามขั้นตอนอยู่ดีนะเกมอ่ะโอเค ไปปึ๊บ นี่ได้อิมน้ำมาไปครับ ไปขั้นถัดไปเลยปึ๊บใครที่ชินแล้วก็จะต้องกดคลิกเร็วๆเอาเลยก็ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวมาให้กดอิมน้ำเห็นไหม ผมรีจนผมจำได้ โอเค ก็หาวิธีอยู่นานเหมือนกันนะ ตอนแรกผมก็รีแบบลบเกมลงใหม่ ลองรีในมือถือก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาเรียกอะไร ในมือถืออะเวลากดลบ cache หรือว่าลบข้อมูลเกมอะจอมันจะขาวไปเลย ทำให้เล่นไม่ได้ ก็ผมก็เลย มาลองรีในคอม ในคอมก็ไม่ได้ จนมาเจอวิธีนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ กดแต่ตัวแรงๆนะ ตัวเบาๆไม่ต้องไปกดนะ ตัวพวก skill sup อะไรก็ไม่ต้องกดนะ ตัวไหนจะตายก็ช่างมันนะ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราเอาให้จบไวที่สุดอะ โอเค จบแล้ว ปึ๊บ เฮ้ย เจ้าหมี ลามากอสหมีลม ใครเล่น Summoners War มาเล่นเกมนี้ก็ได้นะ ได้แจกสกอร์ด้วยนะ ในพื้นหลังด้วย แต่ว่าต้องไต่ rank ไปค่อนข้างสูงนะ ผมมองว่าเกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับ แบบเป็น PVP เงี้ย แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ ก็แล้วแต่ กดหมีไปเลย จำได้ นี่มันจะบังคับให้กดหมีใช่ไหม ก็อย่างที่บอกครับ กดไปเรื่อยๆนะ กดแต่ตัว damage อย่างเดียวพอ พยายามดูสีเห็นไหมสีฟ้า เอ้ย สีเหลืองเป็นลมใช่ไหม แล้วก็ไฟตี ถ้าเราไม่มีจริงๆแล้วตัวอะไรก็ได้ตีๆไป ตัวที่มันแรงๆอ่ะ ถึงเป็นธาตุน้ำที่แพ้ธาตุลมแต่มันก็ยังตีแรงเห็นปะ โอเค ตัวนี้ผมจะไม่พยายามกดนะ เพราะว่ามันเบา นี่ตีติดคีย์เกือบตายทีเดียว ขนาดเป็นธาตุเดียวกันอะ ตัวซับอะไรนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ โอเค โฉบไป เรารอมานาแล้วกดตัวแรงๆอย่างเดียวพอ โดนหมีตบสวน ป้าบ 1,100 โอ้โห นี่ขนาดแพ้ธาตุยัง 1,100 อ่ะ เราไปมัวกดตัวเบาๆมันก็จะช้านะครับ โอเค จบ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะให้ตั้งชื่อ โอเค ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อนะ <laughs> ขั้นตอนนี้มันจะค่อนข้างนานนะ ขั้นตอนการฝึกนะ อ่ะ โอเค แล้วกรอกชื่อไปนะ ผมจะชื่อ Destiny เหมือนเดิมเลย ข้อดีคือมันตั้งชื่อซ้ำกันได้นะครับ เห็นไหม มา free battle สุดท้ายละ การฝึกสุดท้าย ก็เหมือนเดิมครับ กดแต่ตัวแรงๆพอ ให้จบไวที่สุด buff เบิบอะไรไม่ต้องไปกดหรอก หมีขย้ำ ป้าบนี่ไม่เบาจังวะรอบนี้ <laughs> สนใจครับไม่สนใจ ตายไม่ก็ได้ไม่เป็นไรไม่สนใจหนู 1,500 อย่างแรง เรากดแต่ตัวแรงไว้ก่อนครับ อ่ะโอเคไปเรื่อยๆ อันนี้มันเป็นล็อกนะ โอเคไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ปึ๊ม สุดท้ายแล้ว โอเค เห็นไหมว่ากดแต่ตัว skill อย่างเดียวมันก็จะแบบจบได้ไวนะครับ แต่ว่าฝึกมันค่อนข้างหลายขั้นตอนนะมันก็จะนานหน่อยนะ ขั้นตอนสำคัญอยู่หลังจากนี้นะครับขั้นตอนสำคัญสำคัญมากๆเลยนะ โน้ตดอกจันตัวใหญ่ๆไว้เลยว่าสำคัญมากนะตอนเนี้ย รีช้ารีเร็วอยู่ที่ขั้นตอนนี้แหละครับ โอเค ปึ๊บ อ่ะหลังจากฝึกเสร็จมันก็จะมีอยู่หน้าต่าง interface ของเริ่มเกมนะ พอแล้ว นี่นะหน้าต่าง interface นี้นะเราไม่ต้องไปสนใจเลยนะกดดวลกับคนอื่นไปเลยนะครับ กดตกลงไปเลย โอเคหาห้องเพื่อต่อสู้เลยนะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่าทำไม เวลาโดยประมาณ11วิอ่ะรอไปหน่อย ยังดีที่ว่าเกมมันเปิดเซิร์ฟทั่วโลกนะมันก็เลยแบบจับห้องได้ไวนะครับ ไม่ใช่แบบเฉพาะเอเชียอะไรเงี้ย เนี่ยแม้ประเทศอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะเราจะไม่โจมตีเขาก่อนนะเราจะกดเคาน์เตอร์เท่านั้นนะครับ5ครั้งนะ เคาน์เตอร์5ครั้ง แล้วกดยอมแพ้นะครับ มา รอเลย อ่ะ ปล่อยไปเลยปล่อยยาวๆเลย รอเขาใช้ skill เราเคาน์เตอร์นะนี่เคาน์เตอร์ครั้งแรก ตัวอะไรตายช่างมันไม่ต้องสนใจนะครับ ครั้งที่2อ่ะรอไปหน่อยครั้งที่3 3แล้วนะ ครั้งที่3แล้ว ครั้งที่4 แล้วก็สุดท้ายนะครับ รอเขาใช้ skill ก่อน ครั้งที่5นะครับ กดยอมแพ้ โอเค กดยอมแพ้ อ่ะ จริงๆ ถ้าเร็วหน่อยมันจะจบภายใน1นาทีเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือเขากดมาช้านะครับเขารอเราเหมือนกัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น bot หรือเปล่านะ แต่ว่าบางครั้งผมจบภายใน1นาทีได้นะครับ แบบคนที่กดยัด skill มารัวๆ อ่ะ ทีนี้จบแล้วทำไงใช่ไหม พอกดเคาน์เตอร์5ครั้งแล้วกดยอมแพ้ใช่ไหม เรามารับของในตู้จดหมายครับ เราจะได้หนังสือคัมภีร์มาทั้งหมด6เล่มนะ ปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวค่อยมารับก็ได้นะครับ ตอนเราจะเล่นแล้วเราค่อยมารับ ได้มา6เล่มใช่ไหม กดที่กิจกรรมครับ รอสักแป๊บนะ เป็น7เล่มนะ8แล้วก็อีก2เล่มเป็น10เล่มพอดีนะครับ คือได้10เล่มแล้วใช่ไหมมาที่ summon เลยครับ สำหรับเดี๋ยวขออธิบายก่อนสำหรับคนที่จะรีขาย ID นะ เขาจะรีแค่10ครั้ง เขาจะ summon แค่10ครั้งแรก ได้ตัวอะไรปั๊บเอาไปขายเลย ถ้าได้ตัวไม่ดีก็รีนะ ถ้าได้ตัวดีก็ขายเลย แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นต่อก็เดี๋ยวไปกดรับเพชรอะไรให้เรียบร้อยแล้วมาสุ่มต่อก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสอนถึงขั้นตอนนี้นะครับ ถึงขั้นตอนที่กดยอมแพ้5ครั้งแล้วมารับคัมภีร์ครบ10เล่มนะ ไปกด summon ไปเลย เกลือ <laughs> ไม่ได้สีทองเลยนะ โอเค เปิดไปทั้งหมดแล้วครับ กด skip ที่หัวมุม อ่ะ เห็นไหมว่าเกลือนะ คือยังไงก็ต้องรีได้โจ๊กลมมาตัวเดียวอ่ะ ไม่ค่อย work ไม่ได้ legend เลยสักตัว ไม่ได้ตำนานสักตัว อ่ะ กดตกลง อ่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือขั้นตอนการรีนะครับ คือตอนนี้เราอยู่ในหน้าต่างนี้คือหน้า ID Gate ที่เราไม่ได้ login อะไรเลยใช่ไหม ที่เราไม่ได้เชื่อมต่ออะไรเลยใช่ไหม ก็มาที่การตั้งค่าครับ เห็นมันจะ logout ไม่ได้เห็นปะแต่มันจะมีเชื่อมโยงบัญชีอยู่ ดังนั้นเนี่ยเรากดเชื่อมโยงบัญชีครับ แล้วก็บัญชีที่เราใช้เป็น dummy ก็คือบัญชี Facebook ใช่ไหม ตอนแรกที่ผมใช้เป็นบัญชี Facebook นะ กดไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวใส่อะไรเรียบร้อยนะ โอเคผมเชื่อมบัญชี Facebook เรียบร้อยแล้วนะ เวลาเราเชื่อมบัญชี Facebook แล้วเนี่ย เขาจะบอกว่าบัญชีใน Facebook เนี่ยเรามีข้อมูลอยู่แล้วนะ ก็คือมี ID ที่เป็น ID dummy ที่เราทำไว้ตอนแรกอะ่ะ มีอยู่แล้วนะ ดังนั้นเรากดติ๊กถูกตรงนี้ครับ แล้วบัญชี guest ที่เรามีอยู่ตอนนี้มันก็จะหายไปนะ เข้าใจปะงงปะ ก็คือว่าเรามีบัญชีอยู่ในบัญชี Facebook ของเราอยู่แล้ว ก็คือบัญชีแรกที่ผมบอกว่าต้องเชื่อมไว้อะแล้วเราจะเอา guest ใหม่มาทับไม่ได้ ดังนั้นเราจะใช้บัญชีเดิมนะทำให้ guest ที่เราเพิ่งเปิด10 roll เมื่อกี้จะหายไปนะครับ กด sync ไปเลยปุ๊บรอสักแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเคนะทีเนี้ย มันก็จะเด้งออกมานะ พอกดเริ่มเกมนะครับ พอกดเริ่มเกมเข้าไปนะ เราจะอยู่ในหน้าบัญชี Facebook ตอนแรกนะครับที่เราใช้เป็นดัมมี่นั่นเองนะ เห็นไหมว่าตัวเตออะไรเนี่ยไม่เหมือนบัญชีเมื่อกี้เลยเพราะบัญชีเกมเมื่อกี้มันได้หายไปแล้วนะครับ เราก็ทำการ logout ออกมานะตั้งค่าแล้ว logout ออกมา ปึ๊บ ทีเนี้ยเราก็จะ login guest เข้าไปใหม่ได้นะโดยที่เราไม่ต้องลงเกมลบลงเกมใหม่นะ เนี่ยเราก็รีแบบนี้ได้เรื่อยๆนะพอเราได้ ID ที่ต้องการเราก็ไปเชื่อมบัญชีใหม่นะครับที่ไม่ใช่บัญชี Facebook นะเชื่อมบัญชี Gmail อันใหม่อะไรก็ได้นะ แต่เดี๋ยวผมลองรีอีกรอบนึงถ้าได้บัญชีที่ต้องการแล้วเดี๋ยวผมจะซิงค์ให้ดูนะครับจะเชื่อมบัญชีให้ดูนะ โอ้มาแล้วไปเดียวก็โอเค ค่อยว่ากัน ใครนะอู้ เอลินอร์ เอาละครับ สมมติว่าผมต้องการจะใช้ ID นี้แล้วนะผมรีอย่างพอใจแล้วสมมติว่าผมรีมาพอใจแล้วผมจะทำยังไงใช่ไหม ผมก็ทำการผูกบัญชีนะ เชื่อมโยงบัญชีกับ อย่างอื่นที่ไม่ใช่ ID dummy ของเรานะที่ไม่ใช่ ID Facebook อะไรเงี้ยไปเชื่อมบัญชีอื่นนะ เดี๋ยวลองดูกันครับ ผมจะมาเชื่อมบัญชี Google นะ โอเค เชื่อมอันนี้ไป อนุญาต โอเคอนุญาตไป ทีนี้เราก็จะได้บัญชีที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ทีนี้ก็จะเป็น ID หลักของเราแล้วตัวเนี้ย พอเรา logout ออกมาเราเล่นใหม่เราก็ใช้ ID ตัวเนี้ยในการเล่นนะครับ ใครก็ยังที่ยังไม่พอใจก็มาทำเหมือนเดิมนะเอา ID Gate เนี่ยไปผูกกับบัญชี dummy ของเราID Gate ไปผูกกับ ID dummy ของเราแล้ว ID Gate เราจะหายไป ID dummy จะโผล่มาแทนกด logout ออกสร้าง ID Gate ขึ้นมาใหม่นะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับการรีแล้วก็ขั้นตอนที่ไวๆก็คือการ ท้าดวลเคาน์เตอร์5ครั้งแล้วกดยอมแพ้นะครับขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะ สำหรับใครที่ยังหาแนวทางไม่ได้นะครับ คลิปนี้คงไม่มีอะไรนะครับคงมีแค่เพียงแค่นี้นะ ก็ขอฝากไว้หน่อยว่าสำหรับใครที่มาเข้ามาดูใหม่นะฝากคนละไลค์นะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวจะมีไกด์เกมต่างๆลงมานะครับ ก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ